ดึงออกมาแบบนี้นะครับ
เออนี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็ จะมาป้ายยาเพื่อนๆนะครับสำหรับสายขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับผม อุปกรณ์แคมปิ้ง ที่ทุกคนต้องพกพา มันมีประโยชน์อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องให้ทุกคนดูนะครับคือสืบเนื่องจากคลิปที่ผมลงเมื่อวันก่อนนะครับผม แต่ว่าคลิปนั้นคือผมมา ทดลองใช้แล้วแต่ว่าวันนั้นผมทำหมูน้ำตกนะครับทำหมูน้ำตกแต่ว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลยนะวันนั้นนะ คือทำแบบคลิปแบบไว้อะ นี่นะครับผมนี่คือ กล่องอเนกประสงค์หรือว่ากล่องแคมปิ้งสาย ชอบทำกับข้าวทำครัวนะครับเวลาเราขับมอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวไปแคมปิ้งไปกางเต็นท์อะไร ที่ มันสะดวกสบายครับ เล็กกระทัดรัด คือนี่เห็นไหมครับทดลองใช้แล้วนี่รอยมีด อวาด้านะครับผม ผมก็อ่านไม่เป็นหรอกจำเขามาอีกทีนะครับผม เป็นกล่องขนาดนี้นะกล่องเล็กกระทัดรัดคือตัวเนี้ยมันทำเป็นเขียงได้ อีกด้านหนึ่งคือ หั่นเนื้อหั่นชิ้นได้ครับอีกด้านหนึ่งคือหั่นผักผลไม้นะครับผม เราจะมาแกะดูข้างในกันนะครับผม ดึงออกมาแบบนี้นะครับ เออนี่ เห็นไหม ข้างในก็จะมี มีดนะครับกรรไกรนะครับผมแล้วก็ที่ปอกผลไม้นะครับ เราจะมาแกะดูกันทีละอย่างนะครับ นี่นะครับ กรรไกรนี่สามารถแยกได้นะครับผมแยกเป็นสองชิ้นได้ ถ้าแยกออกมาสามารถทำเป็นมีดสเต็กได้นะครับนี่หั่นเนื้อหั่นสเต็กได้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม และอีกหนึ่งชิ้นก็คือมีดครับมีดจะมีปอกด้วยนะครับ นี่มีปอกมีดด้วย มี ยี่ห้อของโลโก้ของอาวาด้าด้วยนะครับ คมมากเมื่อนั้นผม หั่นเนื้อทำหมูน้ำตกครับเล่นเข้าหลังมือด้วยครับผม ชิ้นที่สามก็คือ ที่ปอกผลไม้ แบบ ถนัดซ้ายถนัดขวาก็ได้อันนี้สมมติว่าถนัดขวาข้างนี้ถ้าถนัดซ้ายข้างนี้ หันไปหันมาได้นะครับผม เราเสียบลงไป และ ยังไม่พอครับยังมีที่ลับมีดด้วยนะทุกคนเห็นไหม แล้วก็อีกอันนี้ก็ทำเป็นเขียง ด้านหนึ่งคือมันจะเขียนนี่ บอก อันนี้คือ หั่นผลไม้ได้เลย ข้างหนึ่งคือหั่นหั่นเนื้อ แต่ก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับเพราะว่ามีดมันคมมากผมใช้งานแค่ครั้งเดียวก็จะเป็นรอยแบบนี้นะ ทีนี้เราจะมาเก็บกันนะครับ เก็บ สมมติเราทำกับข้าวเสร็จแล้วเราก็เก็บแบบนี้นะครับ นี่เรากลับเข้าไปแบบนี้ ทำไม้สูง นะครับ นะ นี่ เก็บเข้าที่เป็นที่เรียบร้อยเราก็ ดันเข้าไป แบบนี้นะครับ โอเคนะครับผมสำหรับ ผลิตภัณฑ์อาวาด้าอุปกรณ์แคมปิ้ง ขอบคุณครับที่กดเข้ามาดู